สวัสดีครับพี่น้องชาววัว สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพาผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการที่ผมเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงวัว สามสิบสี่ ตัวในเวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ โดยปกติแล้วผมจะใช้เวลาน้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าปีนี้เนี่ยนะครับ ฝนตกเร็วฝนตกชุกนะครับ ทำให้พื้นที่หน้าคอกของเราเนี่ยดินเป็นหล่มนะครับ รถมาส่งเปลือกมันล้างติดหล่ม ก็เลยต้องเทกองตรงกลางลานตรงนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ต้องไปตัก เปลือกมันล้างจากข้างนอกเพื่อมาผสมข้างในนะครับ แต่ด้วยอุปสรรคเหล่านี้นะครับ ผมก็ยังใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีนะครับ ในการผสมอาหารวัว เพื่อที่จะใช้เลี้ยงในการเลี้ยงวัว สามสิบสี่ ตัวนะครับ อันนี้คือ หนึ่ง มื้อนะครับ ผมให้กินวันละ สอง มื้อนะครับ เช้าและเย็นในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ เริ่มต้นจากการเทกองเปลือกมันล้างนี่นะครับ ชั้นแรกเนี่ยผมเทกอง หก ถังนะครับ ผมใช้เปลือกมันล้างทั้งหมด สิบ ถังนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราจะได้อาหาร TMR แบบง่ายๆแบบที่เราผสมมือเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมดประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ถังนะครับ ก็เฉลี่ยให้กินตัวละครึ่งถังต่อมื้อนะครับเปลือกมันล้างเที่ยวนี้ผมยังไม่ได้หมักยีสต์นะครับ เพราะว่าต้องเทกองข้างนอกนะครับ พื้นที่มันแฉะอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เทน้ำราดเข้าไปนะครับ หมักเฉพาะส่วนที่เอาเข้ามาข้างในโรงหมักได้นะครับ ก็ประมาณสัก สอง ตันนะครับ ทิ้งไว้ข้างนอกประมาณ ตันกว่าๆนะครับเปลือกมันล้างเที่ยวนี้ความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ น้ำหนักถังหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก สิบ กิโลถึง สิบสอง กิโลนะครับ ปกติจะแห้งและเบากว่านี้นะครับ สาเหตุที่หนักเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันเข้าโรงแป้งน้อยนะครับทำให้เขาเปิดเครื่อง สีมันเนี่ยน้อยแล้วต้องเข้าคิวยาวนะครับ และเวลาได้คิวเข้าไปรับก็เป็น เปลือกมันที่แบบออกมาจากโรงสีสดๆเลยนะครับความชื้นก็เลยยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แล้วประกอบกับช่วงฝนตก ชุกด้วยนะครับมาเราก็มากองออยู่บนดินแบบนี้นะครับความชื้นมันก็เลย ระเหยช้าลงนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้ความชื้นสูงแล้วก็ น้ำหนักเยอะนะครับ การที่หิ้วเข้ามาผสมข้างในแบบนี้นะครับก็ได้กล้ามเลยดีทีเดียว ผมทำงานสบายๆนะครับไม่ได้เร่งเร่งรีบอะไรนะครับ ผมกองชั้นแรก เทกองชั้นแรก หกถังก่อนนะครับแล้วก็ ราดด้วยอาหารข้น คำว่าอาหารข้นของผมก็หมายถึงอาหารที่ มีไฟเบอร์มีกากใยต่ำนะครับเป็นอาหารที่เป็นผงเป็นเม็ดนั่นเองนะครับซึ่งในถังนี้นะครับผมก็จะผสมไว้แล้วนะครับโดยส่วนผสมของผมก็คือ อาอาหารข้นสำเร็จรูปโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครั้งนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนยี่ห้อนะครับได้โปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราส่วนหนึ่งส่วนนะครับต่อฝุ่นข้าวโพดสองส่วนนะครับแล้วก็ ปลายข้าวอีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็ใช้ ชามที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นการตวงนะครับ ชั้นแรกก็เป็นอาหารข้นผ่านไปนะครับ แล้วก็ เอาแกลบเททับไปนะครับแกลบใช้หนึ่งถังพูนๆนะครับ ผมเคยใช้สองถังแล้วนะครับปรากฏว่ามันเยอะไปนะครับ อันนี้คือเป็นกฐินสับหมักนะครับผมหมักใส่ถุงเอาไว้ในถุงนี้นะครับก็ถุงยูเรียเนี่ยนะครับถุงปุ๋ยยูเรียเนี่ย จะใช้ได้อยู่ใส่ได้อยู่สี่ถังนะครับ อันนี้หมักไว้ สองสาม วันแล้วครับก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะหมักนะครับแต่พอดีช่วงนี้ผมมีเวลามาแล้วก็มีกฐินเยอะผมก็เลยตัด สับแล้วก็ตุนใส่ถุงตุนไว้นะครับเผื่อว่าใช้ ภายหลังนะครับ กระถินนี่มีประโยชน์มากนะครับ โปรตีนสูง วิตามินแร่ธาตุสูงนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือฟรีนะครับ ใช้แค่แรงงานนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ แตกยอดดีมากขึ้นดีมากนะครับ ตามข้างทางต่างๆนะครับ ตามที่สาธารณะต่างๆนะครับ แล้วก็เทแกลบเข้าไปนะครับ เกลี่ยๆให้เสมอกันโดยทั่วนะครับ ถ้าช่วงที่ไม่มีกระถินนะครับ ผมก็จะใช้หญ้าเนเปียสับนะครับ ห้าถึงหก ถังนะครับ ประโยชน์ของหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ที่ผมกล่าวไว้นะครับ คือผมสามารถสับแล้วก็เอามาผสมกับกับอาอาหารข้นเพื่อที่จะเป็น TMR ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบอย่างแพงโกล่าหรือหญ้าไนท์อะไรต่างๆเนี่ยครับ พวกนั้นเราจะมาผสมเป็น TMR ไม่ได้นะครับ มันก็คือตัดแล้วเอามาให้กินเลย ซึ่ง มันก็ดีนะครับ เพียงแต่ว่า ระบบการบริหารจัดการของผมเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพื้นที่ในการเพาะปลูกแล้วก็แรงงานเนี่ยครับ มันไม่เหมาะกับการ ให้วิธี เลี้ยงด้วยวิธีแบบนั้นนะครับ เสร็จแล้วผมก็ เทเปลือกมันนะครับ ชั้นที่สองอีก สี่ถังนะครับ รวมเป็นสิบถัง ในคลิปนี้คือผมโชว์เป็นเรียลไทม์เลยนะครับ เป็นเวลาจริงเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ อ่าผมมีมีมีตัดต่อเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันมันสั้นกว่า สิบสี่ นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน สิบสี่ นาทีแล้วเนี่ยมันจะอัปโหลดขึ้น YouTube มาตามปกติไม่ได้นะครับ เลยต้องตัดต่อออกเล็กน้อย แต่ว่า ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้เปลือกมันอ่าสี่ถังเททับเข้าไปนะครับ แล้วก็ ราดอาหารข้นนะครับ ทับไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยผมราดไปแล้ว แปด ถ้วยนะครับ แล้วก็ เที่ยวที่สองก็ ราดไปอีก เจ็ด ถ้วยนะครับ ก็ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ ก็เท่ากับว่าผมใช้ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ นี่คือต่อมื้อนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ผสมเหมือนกันนี่แหละครับ อัตราส่วนเท่าๆกัน พอเสร็จแล้วก็จะคลุกคลุกเคล้าให้ให้เข้ากันนะครับ ทีนี้มาดูต้นทุนของของการทำอาหาร TMR ของผมบ้างนะครับ ต้นทุนได้แก่หนึ่งนะครับ อาหารข้นนะผมใช้วัน วันละ สิบ กิโลนะครับ สองมื้อมื้อละ ห้า กิโลนะครับ ราคากิโลละ สิบ บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อย บาท ฝุ่นข้าวโพดนะครับ ก็ใช้ สิบ กิโลเหมือนกัน ราคากิโลกรัมละ ห้า บาทนะครับ รวม ห้าสิบ บาท ปลายข้าวนะครับ ใช้ปลายข้าวรวมนะครับ มันจะมีเม็ดดำๆปนอยู่เยอะนะครับ ใช้ สิบ กิโล กิโลละ หก บาทนะครับ ต้นทุน หกสิบ บาท แกลบเนี่ยใช้ สอง ถังนะครับ มื้อละถังนะถังละ สอง บาทนะครับ เพราะผม ซื้อมากระสอบละ สิบ บาทนะครับ กระสอบหนึ่งใส่ได้ ห้า ถังนะครับ ก็รวมวันละ สี่ บาทนะครับ เปลือกมันเนี่ย เปลือกมันล้างนะครับ ผมใช้ ยี่สิบ ถัง ถังละ สิบ บาทนะครับ กิโลต้นทุนกิโลละบาทหนึ่งนะครับ ก็ต้นทุนเท่ากับ สองร้อย บาท ฟางผมใช้วันละ สี่ ก้อนนะครับ ก้อนละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ตกวันละร้อยนะครับ รวมต้นทุนทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสิบสี่ บาทต่อวันนะครับ ใช้เลี้ยงวัว อ่า สามสิบสี่ ตัวนะครับ ก็เฉลี่ยตกต้นทุน อ่า สิบห้า บาทต่อตัวต่อวันนะครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ผมคิดว่า สิบห้า บาทต่อตัวต่อวันเนี่ย ก็ถือว่าเป็น เป็นต้นทุนที่ ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถือว่าพอใจพอสมควรในเรื่องของการดูแลต้นทุนนะครับ แล้วก็ ผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า วัวผมก็เนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังดี เราเลี้ยงแม่พันธุ์นี่นะครับ เราก็ ไม่ต้องให้อ้วนมากนะครับ ไม่ต้องให้อ้วนมากนะครับ แค่ประมาณ body score body condition score ประมาณกลางๆนะครับ ประมาณ สามสี่ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวแม่ อันนี้คือวัวแม่เลี้ยงลูกให้ให้นมลูกผมก็ให้อัตราเท่ากันนะครับ ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้อาหาร เสริมเข้าไปพิเศษนะครับ แต่ว่าอาจจะให้ในปริมาณที่เยอะกว่าตัวอื่นๆนะครับ อย่างตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะให้ ครึ่งถังนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับวัววัวตัวเล็กหน่อยก็อัตราส่วนก็จะน้อยลงไปอย่างเช่นสามตัวถังหนึ่งเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นแม่เลี้ยงลูกหน่อยก็อาจจะเป็น สองส่วนสามของถังนะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดต ตัววัวให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่ผม ยืนโรงเลี้ยงด้วยสูตรนี้นะครับ มาสองเดือนแล้วนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ